สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
ให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงาน รวม 29 ครั้ง 40 ราย
หน่วยงานกสร
ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานรวม
มีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณธรรม
1 ราย ร้องทุกข์ในเรื่องของค่าจ้าง
ยกระดับคุณภาพแรงงานให้พี่น้องแรงงานได้มีสิทธิเท่าเทียมกัน
หลักประกันที่เป็นเงินสด สิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน 2,800บาท
ห่วงใยแรงงานทุกคน
เมื่อวันที่
สร้างสรรค์สังคมให้โปร่งใส
24 พฤศจิกายน 2563 นายอุดมหริตวงศ์
ส่งเสริมเครือข่ายทั่วเมืองไทยภายใต้กฎหมายตามครรลองกสี
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุร
ร
มอบหมายให้นางสาววันดีจันทวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวปานิสลาราชอาจ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมและออกตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดราชบุรี
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
ประจำปีงบประมาณพ.ศ.
หน่วยงานกส
2564 ในพื้นที่อำเภอวัดเพลง
ร
จังหวัดราชบุร
ทำงานไม่ที้อซื่อสัตย์และจริงใจ
ผลการตรวจไม่พบการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายของนายจ้างแต่อย่างใด
ภารกิจเหนื่อยหนักแค่ไหนพี่น้องแรงงานเป็นกำลังใจ
และในเวลาเดียวกัน นางโสภินอินวกูล
เสมอ
นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ
สู้ทนทำงานไม่คิดโก
และนางสาวดาราพรหนูด้วง
งไม่รับเงินสินบนจากใคร
เจ้าหน้าที่ธุรการ พี่เลี้ยงอาสาสมัครแรงงาน
ได้คิด ดีทำดีก็สุขใจ
ร่วมประชุมคณะทำงานบูรณาการงานอาสาสมัครแรงงาน
แรงงานไทยมีความสุขสวัสดี
ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ร่วมดำเนินงานอาสาสมัครแรงงานในการให้บริการด้านแรงงานแก่ประชาชนในพื้นที่ชุมชนจังหวัดราชบุรี รวมถึงการชี้แจงภารกิจที่เกี่ยวข้องกับอาสาสมัครแรงงาน ในการวางแผนงานดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเหล่ามะละกอ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นายอุดม หริตวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดครั้งที่ 11 2563 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 โดยมีนายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรง
ณห้องประชุมกัลปพฤกษ์ อาคารราชบุรีเกม
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
ศาลากลางจังหวัดราชบุรี และในเวลาเดียวกันนั้นสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี
หน่วยงานกสร.
และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรี
มีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณธรรม
ร่วมจัดบูธนิทรรศการโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่
ยกระดับคุณภาพแรงงานให้พี่น้องแรงงานได้มีสิทธิเท่าเทียมกัน
โดยภาครัฐและเอกชน จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดราชบุรี
ห่วงใยแรงงานทุกคน
กิจกรรมภายในงานมีจุดบริการสมัครงานและจุดบริการสอบสัมภาษณ์งานจากภาคเอกชน
สร้างสรรค์สังคมให้โปร่งใส ส่งเสริมเครือข่ายทั่วเมืองไทย
การประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐ
ภายใต้กฎหมายตามครรลองกส
และสำนักงานได้ส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้าง
ร.
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ.
ก
2541 พร้อมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
สร กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ณโรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
จังหวัดราชบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมงานโดยประมาณ 500 คน
หน่วยงานกสรทำงานไม่ท้อซื่อสัตย์และจริงใจ ภารกิจเหนื่อยหนักแค่ไหน
ประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมการเลิกจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่
พี่น้องแรงงานเป็นกำลังใจ เสมอ
โดยภาครัฐและเอกชน
สู้ทนทำงานไม่คิดโก
ระยะเวลาการจ้างงาน 1 ปี
งไม่รับเงินสินบนจากใคร
เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป
ได้คิด
จนถึงวันที่ 30 กันยายน
ดีทำดีก็สุขใจ เพื่อแรงงานไทยมีความสุขสวัสด
2564 โดยรัฐสมทบค่าจ้าง 50% และนายจ้างจ่ายค่าจ้าง
ี
50% ขอเรียนเชิญผู้ที่จบการศึกษาใหม่อายุไม่เกิน 25 ปี
ก ส รกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
หรือจบการศึกษาปี 2562 หรือปี 2563และนายจ้างเจ้าของสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดราชบุรี
ก ส รกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
หมายเลขโทรศัพท์ 032-322-261-2
1506 สายด่วนแรงงาน
หรือที่ www.จ้างงานเด็กจบใหม่ .com
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ร่วมรณรงค์และสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารและวันศุกร์
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 1506 สายด่วนแรงงานของประชาชน